สวัสดีครับผมชื่อคอปเตอร์ครับวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปรถกระดาษ
รีวิวด้วยรีรีวิวรถกระดาษด้วยใช้ใช้ตัวไหน
ตู่ปุ๊บปับ ไม่รู้ นี่คันที่หนึ่งคันที่หนึ่ง
อันนั้นรถอะไรอ่ะ
รถอะไรก็ได้
ไม่ได้
อืม รถแต่ง
อ๋อ อันอันอันนี้รถอะไรเนี่ย
รถทรงเชง
อ๋อรถทรงเชงนะฮะ
ก็อยู่กับแม่มาว่ะมันจะเห็นชัด
แต่ พูดพูดอะไรหน่อยดิ พูดอะไรหน่อยดิ
อันนี้ก็คือ เอ สีที่เราทำคลิปไป ผมได้ไปเพิ่มสีมา ใครยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูนะ อ้อเอาใหม่เอาใหม่มันมันเปิด เปิดผิดรูปชีวิตเปลี่ยน
เอา
พื้นไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่ได้ยังไง กดแล้ว
เป่าผิดโทษพื้น
โทษปีโทษกองอ่ะนี่ อุ้ยไกลมาก
ปิดสกอร์ คันนี้นะครับคันนี้นะครับ ใครจะซื้อคันนี้มาเลยครับลดราคาให้เหลือห้าบาท ซื้อไหมครับห้าบาทห้าบาทห้าบาท
ห้าบาทนะห้าบาท
แรงจริงนะแรงจริงนะดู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  นี่นี่นี่คันนี้ทีเด็ดเลยครับคันนี้ทีเด็ดเลยทีเด็ด
ไหนไหนไหนขอดูขอดูชัดๆ
นี่ ทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ด
นี่ฮะ
จากฝูงเลยนะครับ จากฝูงคันนี้ไม่ค่อยแรงแต่มาก่อนเพื่อน ชนกันครับเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ <laughs>
นิดนิดหน่อยหน่อยนะเอาใหม่ได้ ไอ้
อยู่นี่นะฮะ
โอ้ตายแล้ว
รถอะไรอ่ะ
รถตู้โคตรไกลอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บป่ะ
เตอร์ตูดออก
เอาใหม่ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้แล้วจ้า
ทำไมอ่ะ
ได้แล้วแล้วโอเค จะปิดคลิปเลยไหม
ไม่เอาให้มันหมดก่อน คันนี้โคตรแรง
นี่เขาสีเขียวๆนะคะนะฮะ
ก็น่าจะแรงแหละ
คันนี้แค่นิดเดียวเองนะฮะ
กากคันนี้โคตรกากเลยครับ ขายฟรีหนึ่งบาท สวัสดีครับ ขอปิดคลิปพอแค่นี้นะครับ เครื่องพี่ผมถ่ายได้แค่นี้ บ๊ายบาย